สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็นะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันอังคารใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวสำหรับนะคะ ชาววันอังคารนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ สิบใบค่ะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาววันอังคารคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่เดทเลยนะคะ ใบที่สองค่ะ แฮงแมนค่ะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญค่ะ ชาววันอังคารคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศี พิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาววันอังคารน่าจะเพิ่งจะจบความสัมพันธ์เนาะกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเรารักเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็คือความจริงแล้วเราก็ไม่ได้อยากจบ พอจบพอจบกันไปจบความสัมพันธ์กันไปเนาะ เราก็ยัง move on จากเขาไม่ได้สักทีนะคะอืมบางคนนะคะอาจจะมีพันธะภาระผูกพัน อาจจะมีลูก มีครอบครัวร่วมกันนะคะ หรือว่ามีธุรกิจการงานร่วมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ถึงแม้ว่าจะจบกันไปแล้วนะคะ ไพ่แฮงแมนก็ยังมีอยู่เนาะ มันก็ยังเหมือนกับ ยังมีภาระพันธะผูกติดกันนะคะ หรือนะคะบางคน เลิกกันไปแล้ว แต่ก็ยังมี ลูกที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน หน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ หน้าที่ของความเป็นผู้อุปถัมภ์นะคะ ก็ยังคงอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะจบกันในเรื่องราวของ ความรักทางด้านชู้สาวไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ ยังมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ยัง ไปไหนกันไม่ได้นั่นเองนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า คนที่ไม่ได้มีลูกหรือว่าไม่ได้มีพันธะภาระผูกพันเนาะ ความสัมพันธ์นี้จบลงไปแล้วค่ะ แต่ในใจลึกๆของคุณนะคะ ชาววันอังคารก็ยัง move on จากเขาไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้ตัวว่าอยู่ต่อไปแล้วมันก็น่าจะ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมานะคะ แต่ว่าในใจลึกๆตัวคุณก็ยังอยากจะรอเขา อยากจะให้เขากลับมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาววันอังคารเนาะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถสคริปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณเนาะ ไม่ต้องนำไปเครียดหรือว่าไม่ต้องคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าการอ่านดวงผ่านช่อง YouTube เนี่ย จะเป็นการดูดวงแบบโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบ general reading นะคะ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยเนาะที่จะตรงกับทุกๆคนนะคะ ตรงนี้ก็ต้องอทำความเข้าใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักนะคะ ของชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ ใบที่สองเป็นไพ่ The Fool ค่ะ และใบที่สามนะคะได้เป็นไพ่สิบดาบนะคะ ชาววันอังคารค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์นะคะ คุยกับชาวราศีธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอายุน้อยกว่าคุณก็ได้เนาะ หรือตรงนี้ค่ะสลับกันได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มันรู้สึกว่าในในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ยค่ะ ชาววันอังคารนะคะ ถามว่าคุณคุณ คุณยัง move on จากเขาไม่ได้ ถึงแม้ว่านะคะ บางครั้งบางทีเราเรารู้แหละว่าเราควรจะทำยังไง เรารู้ว่าเราควรจะอยู่ตรงไหน เรารู้ว่าเราควรจะก้าวเดินต่อไป แต่ความจริงแล้วอะค่ะ ลึกๆตัวคุณก็ยังคงเจ็บปวดเป็นสิบดาบอยู่นะคะ บางคนค่ะมีความแบบว่าอยากรู้อยากเห็นนะคะ แอบสืบแอบส่องนะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ เขาใช้ชีวิตแบบไหน หลังจากที่เขาเลิกลากับเราไปแล้ว เขาอยู่ยังไง เขามีคนอื่นแล้วหรือยังนะคะ The Fool ค่ะ ค่อนข้างที่จะ ภายนอกค่ะ คน คือภายนอกอ่ะ คน คนมองเข้ามานะคะ เขามองว่าตัวคุณเนี่ยสบายดี เขามองว่าตัวคุณไม่ได้สนใจ หรือแม้กระทั่งว่าตัวคุณแสดงออกมาจากภายนอกนะคะ ว่าเออตัวคุณสบายดีนะ ตัวคุณไหว ตัวคุณโอเค ตัวคุณ move on ได้แล้ว แต่ภายในจิตใจอะค่ะ อาจจะเป็นแบบสิบดาบอยู่ก็ได้นะคะ เนาะ ก็ยังเหมือนกับ เอ่อ ยังเจ็บปวดจมกองเลือดอยู่เลย อะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ ทั้งๆที่ภายนอกแสดงออกมาว่าโอเค แต่ความจริงแล้วคุณไม่โอเคนั่นเองนะคะ แล้วก็ยัง ยังอยากที่จะรู้เห็น ยังอยากที่จะสืบเสาะความเป็นไปของเขาอยู่นั่นเอง ยังมีความคิดถึงเขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั่นเองนะคะ อืม เนาะ อันนี้ก็คือ แนวโน้มนะคะ ความรู้สึกหรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของชาววันอังคารเนาะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำกันนะคะ ว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรค่ะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมเนาะ ถ้าหากว่าเอาคำมันออกมาดีค่ะ ก็โอเคเก็บไว้เป็นกำลังใจเนาะ แต่ถ้าแต่ถ้าเอาคำมันออกมาไม่ดี หรือมีอะไรที่ส่งผลกระทบนะคะ ต่อความรู้สึกหรือว่าต่อการใช้ชีวิตอะไรของเราเนี่ย เราก็ต้องดูไว้นะคะ เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็หาวิธีการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ใบที่สองค่ะได้เป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ และใบที่สามค่ะได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ชาวธาตุ เอ่อขอโทษค่ะ เอ่อชาว วันอังคารนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้เนาะ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำของอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารค่อนข้างที่จะ ยัง move on ไม่ได้จริงๆนั่นแหละ คุณยังมีความเสียดาย ยังมีความเสียใจกับความรักที่เพิ่งตัดจบไปนะคะ บางคนเนาะแต่งงานกันนะคะ แล้วจบความสัมพันธ์กันไป มันกลายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ กลายเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า เราเหมือนกับผ่านผ่านการแต่งงานผ่านอะไรมาแล้ว มันบางบางคนนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าสังคมบางสังคมที่คุณอยู่นั้น เขาอาจจะไม่ได้ ยินดีหรือว่าไม่ได้ยอมรับในสถานะ ของคุณที่เป็นอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ มันจะมีการซุบซิบนินทานะคะในในหมู่สังคมที่คุณอยู่นั่นเองเนาะ มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนมีปมในใจอะค่ะ บางครั้งเราก็ไม่ได้อยากจะให้ ชีวิตความสัมพันธ์หรือว่าชีวิตรักของเราเป็นแบบนั้นเนาะ ตัวคุณก็เลยรู้สึกเศร้าแล้วก็ยังรู้สึกเสียใจแล้วก็ยังรู้สึกเสียดายที่อาจจะตัดสินใจผิด อาจจะเขาเรียกว่าโทษตัวเองนะคะว่าเอ่อเราทำผิดอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ ยังคงมีความผิดหวังเสียใจอยู่ในนั้นอยู่นะคะ อืม ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ชีวิตเรามันก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะ ตัวคุณก็ ถึงแม้ว่าจะมีความเศร้ามีความเสียใจอยู่ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะมีความพยายามที่จะ move on อยู่นะคะ พยายาม ทำให้ตัวเองยุ่งมากที่สุดเนาะ ทำงานนะคะ เอ่อเอาเอาเวลาไปแบบไปลงกับสิ่งอื่นๆ ให้ตัวเราเนี่ยไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดมากแบบนี้นะคะ ตัวคุณยังมีความพยายามที่จะทำให้ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตทุกอย่างเป็นปกติ พยายามจะทำให้ตัวเองดีขึ้น พยายามจะ move on อยู่นะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วตัวคุณก็ยังมีความเศร้ามีความเสียใจ ยัง ยังเสียดายนะคะ ยังมีความผิดหวังอยู่ในนั้นลึกๆอยู่นะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ outcome ค่ะ แต่หมายมองว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาววันอังคารค่ะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ ไพ่ Justice นะคะ เข้ามาบอกว่าบางคนนะคะ อาจจะเขาเรียกว่า คู่รักบางคู่เนาะ มัน มันอาจจะเดินมาถึง จุดจุดหนึ่งที่ มันจะต้องจบแล้วหรือเปล่า บางครั้งบางทีค่ะ ความรักมันไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยกัน แต่งงาน ไม่จำ เช่นเดียวกันกับการแต่งงานก็ไม่ใช่จุดจบของในเรื่องราวของความรักถูกต้องไหมคะ บางครั้งบางทีนะคะ คนคนเราค่ะ มันไม่มีอะไรที่จะได้สมหวังไปซะทุกเรื่องนะคะ เช่นเดียวกับในเรื่องราวของความรัก มันก็ต้องมีเศร้ามีเสียใจ มีดีใจ มีมีความสุข มีความทุกข์นะคะ มีผิดหวัง มีสมหวัง เป็นเรื่อง เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติ เป็นสัจธรรมของมนุษย์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ บางครั้งบางทีคิดซะว่ามันอาจจะ เป็นจุดจบของความเสียใจ เราก็จะได้เริ่มต้นนะคะ ชีวิตใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ หรือบางคนนะคะ อาจจะถึงเวลาที่จะต้องอาให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ให้ได้มีความสุขกับชีวิตนะคะ ให้หลุดพ้นนะคะกับ สิ่งที่มันไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความคิดของเรา อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะคิด จะคิดไปในทางไหน ถ้าเราคิดว่าอุปสรรคหรือว่าความทุกข์ณตอนนี้มันเข้ามาทดสอบ มันเข้ามาเพื่อที่จะผลักสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเราอะค่ะ เนาะ มันก็จะกลับกลายให้มัน กลายความทุกข์กลายเป็นพลังบวกให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ก็จะประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีส่วนลดให้กับทุกๆแพ็กเกจเลยที่จะเข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ